บ้านบ่าวสมจิตก็มีถนนฮอดถึงหมู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่งสร้างเมื่อตอนสมจิตอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งนั่นแหละเมื่อก่อนโอ้ยเป็นถนนลูกรังตอนนี้ก็ถือว่าสบายไปในระดับหนึ่งละ ละบ้านบ่าวสมจิตก็ได้ ก็บ่ใหญ่บ่โตปานใดพี่น้องเน้นเรื่องไม้ บ่ค่อยมีแรกๆก็ว่าเศษเงินเวลาเงินดิน แต่ว่าอยู่ทางบ้านบ่าวสมจิตก็มันมีพื้นฐานก็คือไม้ยังหลายแน่ ก็เลยเฮ็ดเฮือนไม้แหละสมจิตก็มักเฮือนไม้แน่ ก็อ้อมด้วยลูกติ่ง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันที่เก่า มาสองคนพี่น้องี
สบายด สวัสดีพี่น้อง
วันนี้ก็มากับน้องรัดแล้วก็บ่าวสมจิต ก็เธอว่ามื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องที่สมจิตอยากพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง บ้าน หรือว่าเฮือนหอเนาะ เฮือนหอเฮาสองคน ผลที่ได้จากการไปทำงานอยู่ไทย ถึงว่ามันสิบ่ใหญ่บ่โตพี่น้องก็ถือว่าเป็น ความภาคภูมิใจระหว่างเฮาสองคน พอดี แต่งดองแล้วว่าขึ้นเฮือนก่อนเนาะ ถามผู้ใหญ่ในบ้านนี่เพิ่นว่าขึ้นเฮือนก่อน จึงแต่งดองจึงจัดงานแต่งหั้นล่ะ ว่าสิขึ้นมือเก้าค่ำนี่พี่น้องแฮมเก้าค่ำ แล้วก็สิ จัดงานแต่ง แฮมสิบสามค่ำแต่มื้อนี้ก็ถือว่า มาอนามัยสถานที่เดินบ้านพี่น้อง เพราะว่าคนบ่อยู่ก็จังซี่ละ บ้านนี่เฮ็ดแล้วแต่ปีก่อนพุทธพี่น้องแต่ว่าสมจิตกับน้องรัฐก็บ่ได้มา ก็เลย มาปีนี้ก็หกในจังหน่อยพี่น้องอันนี้ก็เป็นน้ำสร้างน้ำสร้างอยู่หน้าบ้าน คิดว่าสิเอาท่อหยังมาใส่ก็อันนี้ว่าเรื่องของอนาคต สำหรับปัจจุบันนี่ก็อนามัยนี่ก่อนพอ อันเฒ่าแก่เพิ่นมาขึ้นเฮือนมันจังบ่ฮกบ่เฮือปานใดพี่น้องอันนี้ก็เป็นเสาเด้พี่น้อง สำหรับเฮือนบ่าวสมจิตก็ มีแต่เสาพี่น้องเป็นเสาไม้เบิด เสาไม้แดงเบิดนี่ แรกๆเขาว่าจะเอาเสาหินปูนคอนกรีต สมจิตก็เลยสั่งเอาไม้แดงไม้แดงไม้ดู่เฮ็ดเสาพี่น้อง มีแต่เสาไม้เด้หน้าละ สามสี่สิบ เซน แน่นดี น้องรัฐก็กำลัง คุมกับอันนั้นอยู่ กองหาอยู่ คนไทยถือกันหน้าดำหน้าแหล่ไปซะละ <laughs> บ่คืออยู่ไทยพี่น้องเอ้ยก็อย่ามันทุกทุกอยู่บ้านเฮา อันนี้ก็แม่นเป็นห้างเพื่องสำหรับเลี้ยงงัว มันก็หกจะน้อยพี่น้องแต่หกก็บ่แม่นหกอันถุงพลาสติก หกแบบป่าไม้ ป่าไม้น้อย ฤดูฝนมันก็ มันก็เกิดพี่น้อง พอฤดูแล้งมันก็เหี่ยวแห้งถ้าบ่ทดน้ำก็ได้ บ้านบ่าวสมจิตก็มีถนนฮอตถึงหมู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่งสร้างเมื่อตอน สมจิตอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งนั่นแหละเมื่อก่อนโอ้ยเป็นถนนลูกรังตอนนี้ก็ถือว่าสบายไปในระดับหนึ่งละ เนี่ยบริเวณก็ได้ นอนก็แม่นมาแต่ทางบ้านซ่อมพุทธนี่ แต่เป็นทางแดงบ่แม่นทางลาดยางแต่ก็ดีในระดับหนึ่งละก็พอไปพอมาสะดวกสบายอยู่ ยังแต่หลักสัญญาณพี่น้องเพิ่นก็ว่าสิมีโครงการ มาตั้งหลักสัญญาณอยู่ถ้าตั้งหลักสัญญาณเสร็จสิ้นแล้วแม่นโอ้ยอำนวยความสะดวกเลยบัดนี้ ยังแต่หลักสัญญาณ สมจิตสิลงไปโหลดคลิปกะออกไปโหลดประมาณสี่ลักพี่น้องออกไปโหลดค่ะนั่นแหละช่วงนี้สมจิตกะค่าเวียกหลายก็เลย บาวันเนาะไปโหลดคลิปบางเทื่อก็วันหนึ่งสองวันก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องก็ ถ้าแล้วเสร็จจากงานดอกจากขึ้นเฮือนจังสิอัปโหลดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นปกติไปทำให้ทำนา ตามวิถีชีวิตคนบ้านนอก และบ้านบ่าวสมจิตก็ได้ ก็บ่ใหญ่บ่โตปานใดพี่น้องเน้นเรื่องไม้ บ่ค่อยมีแรกๆก็ว่าเสียเงินเวลาเงินดิน แต่ว่าอยู่ทางบ้านบ่าวสมจิตก็มันมีพื้นฐานก็คือไม้ยังหลายแน่ ก็เลยเฮ็ดเฮือนไม้แหละสมจิตก็มักเฮือนไม้แน่ ก็อ้อมด้วยลูกติ่ง บานประตูก็เป็นไม้เบิด รอบๆบ้านก็มีแต่ธรรมชาติ อยู่ข้างหลังก็เป็นบึงเป็นท่ามเป็นน้ำ เป็นป่งภาษาลาวเขาเอิ้นป่ง วันหน้าสมจิตจึงสิพาท่านผู้ชมไปเลาะ เงินก็ประมาณสิบคูณเก้า เดินบ้านก็ยังสิได้ย้ายอันเสาไม้แดงนี่ออกอีกเลย พอมันมีเดินบ้าน ก็ค่อยเป็นค่อยไปเลยพี่น้องมุงก็มุงด้วย สีแฟกซื้อสีแฟกมามุง บัดเอาไม้เฮ็ดมันละนักนะอู้ใช้ไม้หลายเฮือนหลังนี้กันนี่ สีแฟกก็ยังเหลืออยู่ ยังอีกยังพอมาอีกยังหลายอยู่สีแฟก เป็นสีดำ ไปน้องละขึ้นไปเบิ่งเทิงไป หน้าบ้านก็มีแต่ธรรมชาติและสิตกแต่งเฮ็ดคืออยู่ฝั่งไทย
จะเป็นทางขึ้นเฮือน
แต่ขึ้นเฮือนกับท่านอันนั้นพี่น้อง สิขึ้นมือเกาค่ำนี่แหละ
ไปไปส่งขึ้นไปเบิ่งไปส่งนำกันเลย ภายในเฮือนก็ยังบ่มีหยัง
ยังบ่มีหยังยังพัดขึ้นได้จ้ะบัดขึ้นไปแล้วจึงเอาสนะสนอน นี่เป็นลูกติ่งลูกติ่งไม้แดง ลูกติ่งเบิดขะไดพี่น้อง
อ้วก
พวกขึ้นเฮือนมา
นี่
อืม ผ่าแป้นอ้อมเบิด บานประตู จากน้ำผักน้ำแรงไปเหตุงานอยู่ไทย
ถ้าเฮาไปไทยเฮาก็อาจสิบ่ได้ไหวปานนี้
อืม อันนี้ก็ถือว่าได้ไล่ลายไว้สมควรพี่น้อง คนเก่าแก่อยู่นี่ก็ บางคนก็ยังพนันได้ก็มีพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเขาก็หาได้อยู่ มีสองทางก็พอหาได้ สำหรับทางในเฮือนก็ได้
ยังโลกเดียว
วิวดี ลูกติ่งใหญ่ใส่ลูกติ่งอย่างเดียวนะ หน้าบ้านก็ได้ สูง มีแต่ป่าไม้ โอ้ภูเขามิ่มอยู่ผมพี่น้อง พูดละ แล้วจากการจัดงานผมยังพาท่านผู้ชมไปลุยไปเบิ่งต้นไม้ธรรมชาติ อยู่ยอดภูยอดผาพู้นแหละยังหลายไม้ สีไม้ย่างธรรมชาติในบ้านโป่งยังหลายอยู่พี่น้อง
แตะเนาะ
อืมบานประตู
มีสองสองประตูละทางเข้า มันก็ข้างใน
ถือว่า แน่นหนาสร้างขึ้นมาเฮ็ดก็ได้ เนาะ แก็บดีเลย ไม้ก็เป็นไม้แค่ไม้ มีราคาเบิดเลย
ที่ท่านใดอยากจะมาเที่ยวมาเล่น
อืมมาเที่ยวได้ดิพี่น้องสิพาไปเที่ยว แบบธรรมชาติ พูดละ ผู้เศร้าสามพูดละผู้เศร้าสาม คุมมัน ผู้คุมเงินแต่สมัยฝรั่งเศส เข้ามาปกครองลาวเขามาขุดเอาเงินเอาคำ อยู่ฝาแต่พูดละมื้อหน้าสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแต่เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่พี่น้อง เป็นหินเป็นเฟชเป็นแบบเงินแบบคำ แต่ว่ามันไกลรถ เข้าไปขุดค้นยาก ก็มีนักสำรวจมาสำรวจหลายครั้งอยู่ แต่ว่าตัวมีราคาหลายๆก็ช่วงนั้นฝรั่งเขาไปหลายแหละ ก็ยังพอมีอยู่ช่วงหนึ่งกับประชาชนแถวนี้ก็ไปแบกเอา แบกเอามาขายเป็นหิน เพิ่นซื้อไปไปบด เอาคำ มีอยู่ตั้งผู้ ไกลเลยพี่น้อง ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์ทางป่าแต่ผู้ วิวนะนั่งอยู่เฮือนก็สามารถเห็นวิวดีๆแบบนี้ได้ เออขะได ขะไดทางลงก็มุงโดยซีแฟกแล้วก็เสริมคานอีกสี่เนาะ สองสามสี่ปกติใส่แต่ซองก็ได้อันนี้บ่ได้ หนัก ขันไดนี่ก็สร้าง มีเวลาคิดว่าอยาก ทาสแลกเนาะ ลงสีให้มันงามอันนี้ไม้สดๆเลยพี่น้องเอามาแล้วก็ใส่เลย ก็คือว่าเจ้าของบ่อยู่
สำหรับสีไม้เฮาสิทาหยังดีเอาเป็น
อืม
ตั้งคำถาม
อืม
ตับ
พื้นก็ประมาณนี้แหละยังเพิ่นเก็บไม้ก็ได้เศษตอนเพิ่นสร้างเฮือนเนาะ ก็ทางหลังก็เป็นป่าวางแผนอนาคตว่าสิปลูก ปลูกผักเนาะสวนครัว ก็ได้แถวนี้ก็เพราะว่ามีน้ำไหลมาแต่ห้วยไกลประมาณเกือบลักคนแล้ว ห้าหกหกร้อยเจ็ดร้อยเมตร ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องอันนี้ก็เป็นผลงานจาก การไปทำงานอยู่ไทยเป็นน้ำผักน้ำแรง ก็ถึงจะบ่ได้ หลายเนาะพี่น้อง ซ้ำนี้ก็ถือว่า หลายสุดแหละสำหรับเราสองคนที่ไปทำงานอยู่ไทยเป็นน้ำผักน้ำแรงด้วยเหือแห้งโดยตัวเองนะ ก็ต่อไปก็สมจิตก็คิดว่าอยากพัฒนาทางอื่น คือว่าทำหัวทำสวนไปเนาะเฮือนนี่ก็สิขอ พักไว้ซำนี้ก่อนแล้วจึงมีโครงการจังสิค่อยต่อเติม ก็พออยู่ก็อยู่ไปก่อนพี่น้องหาทางอื่นก่อนนะคืออยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ เนาะเน้นเรื่องเครื่องมือการหากินเนาะเครื่องมือการเกษตร ก็เครื่องมือการหาเงินนั่นแหละ สมจิตก็เฮ็ดซับนี้ก็ถือว่าโอเคละพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้เราสองคน น้องรัฐและบ่าวสมจิต ให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานครับประมาณเก้าค่ำแฮมเก้าค่ำกะ จะมีวิธีพิธีการขึ้นเฮือนพี่น้องกะ รอ เอฟ ซี ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องกะสิจัดงานแต่งหลังจากนั้นกะสิค่อยใช้ชีวิตแบบธรรมชาติตามชนบทเขตบ้านนอกของนาเลยพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามเราสองคนด้วยพี่น้องเด้อ สุดท้ายขอกราบกันมาสบายดีสวัสดี